ฝนมาทางนู้นข่าวเลย กลับยัง นะแม่ กลับยังอ่ะ แม่ กลับยัง
แบบไหน
กลับกลับบ้านนู้นก่อนบ้านรอดอ่ะ แม่นอนนู้นก่อน นี่นี่มันยังไม่แห้งพื้น นะ มันนอนแช่น้ำไม่ได้ ขึ้นมา หืม
ข้างล่าง
ฮะ
ตรงนี้ก็เปียก
เปียกยังเปียกอยู่
ขึ้นก่อนไหม ขึ้นก่อนป่ะ มันจะลงลำบาก ไล่นั่น ขึ้นป่ะแม่ ฮะ
คุณเดินมาอยากเดินไม่ได้
อืมเดินยังไม่ได้น้ำยังมีน้ำ
อ้าวไปบอกงี้ไป
ไปแม่ไปนอนนู้นก่อนนะ
ฝนมาข่าวเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้พรุ่งนี้น้ำแห้ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอยู่อีกวะอีกคืนนึง
เดี๋ยวข้าวให้
อ่าข้าวไม่ต้องมาแล้วมีข้าวเช้ายังอยู่เลย
เอาปล่อยมือ
เอามาทิ้งได้นะ
เช้าเย็น
อ่า
เดี๋ยวนี้ไม่เอาเปล่า
ไม่เอาไม่เอา มีแล้วข้าวผัดนะยัง
มึงยังไม่ฟาดไล่ไว้นะ
อยู่เออ
ตรงจะแห้งจะแห้งอ่ะ มันก็
อืม
จะพายเรือเองเว้ยเย่ เย่ จะพายเรือเอง นั่งลงนะเดี๋ยวล่นลงไปแม่ เอาถึงหรือไม่ถึง <laughs> เอาถึงป่ะแม่ มาหนูพายเองมา มา พายมันหนัก มา